สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ไทบ้านนอกเด้อครับพี่น้อง มาเมื่อนี้นะครับได้ เสียงมาแต่ไกลเลยครับพี่น้องทางป้าคำใสลานองค์ปู่ปาริจิตครับ เพื่อนว่าไทบ้านนอกเจ้าสิไปไส มานี่ก้อน เหตุอย่างน้อป้ามีพี่น้อง FC นะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เพื่อนได้ ฝากนะครับ พี่น้องเป็น ชุด เสื้อผ้าเนาะนะครับ
จ้ะ
หนึ่งชุดนะครับหนึ่งโต
หนึ่งตัวเนี่ย
หนึ่งโตครับพี่น้อง ผมก็เลยว่าโอ้ยคันสั้นเอาสุดที่เฮาใส่ลำเจ้าว่าสิดีนะ
เวลาได้รับ
ป้าคำใสเพิ่นก็เลยจัดให้เลยครับพี่น้องนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณเนาะ นะครับ ทางพี่น้อง FC
คุณวาลีโลเซน เนาออสเตรียเวียนนา
ครับผมต้องขอบคุณทางป้าคำใสด้วยนะครับแล้วก็ทาง
ก็ แล้วก็
พี่น้อง FC คุณวาลีนะครับ
จะ
อยู่ออสเตรียนะครับ พี่น้องนะครับ แต่ว่าแจ้งนามสกุลเพื่อนว่าจากไหนเนาะ
ถือนั้นดูเดี๋ยวค่อย
นะครับ
ออสเตรีย
ตัวนี้บอก
อัน เอาใส่อันนี้เจ้าเลยค่อยละเอาไปในไลน์เลยของคอย
ครับผม เอาส่วนนี้นะเนาะเมียเนาะ
จ้าเอาไว้ลำ
เอาไว้เสือล่ำเนาะ
เดี๋ยวใส่ถุง
เดี๋ยวขอเสือเบิ่งก่อนนะจ๊ะเมีย
เจ้ารถ ถ้าอยากได้ตัวใด
เป็นชุ ดแบบอันโจงกระเบนเนาะ ทั้งเลือทั้งหน้าทั้งหลังนะหมี
ทางหน้าน่ะมันจะเป็นสองอันนี้
ด้านนี้ด้านหน้า
ทางหลัง ด้านหน้า
อันนี้ด้านหลัง
จ้าใส่ดู
เอา โอ
ใส่เบิ่งหนูใส่เบิ่งหนู
้ ไม่สื่อกับคักเราแล้ว
พอดี งามเลยแล้วดีกว่าไปเอานั้น
สว่างมากเลย แบบมันแบบ
ใส่ยางแบบนั้น
มันใส่ความสุดแขน ทีนี้ เรารู้แล้วว่าต้องใส่แบบนี้
เอาทรงเก่า
ขออนุญาต
เดี๋ยวเอานี้เข้าสะก้อนมันหลุดออกจากอีก
ผมมันรุดออกบ่ โอ้ยงามเลยนี่นะ อันมีเพื่อเสืออยู่บ่แบบนี้นะ มีเพื่อนใส่ด้วยไหมแบบนี้
ก็มีนั่นแหละเนาะถ้าจะ
หมอนฟื้นบ่
หมดคืน
หมอนฟื้นก็ใส่แบบนี้บ่มี
ใส่แบบ
โอ้ผมยกขาแล้วผมปวดขา โอ้ได้การเลยตัวนี้
มันนั่นลุงว่างค่ะมันเมื่อแล้วมัน
โอ้
นี่นะนี่นี่มานี่
โอ้ยได้การเลยมี
มาเบิ่งดู
ฮะ
มันก็พอดีกับเจ้าเลย
บ่ แม่นแล้วเนาะ
แล้วก็พามัดแล้ววันนี้ก็
ได้การเลย
แล้วมันล่ำแล้วมันงาม
หักเลยป่าน
หรือว่าจะได้ตัวนี้บ่ตัวนี้ก็ถึงยังได้
โอ้ อัน
สีเขียวนะมันดุ
เออเอาตัวนี้ละเพราะว่าสีน้ำเงินเราค่อยมีแบบที่เป็นอีกแบบหนึ่งอยู่
สีนี้แล้วสีเขียวเนี่ยซับนะ
สีน้ำเงิน อืม
มันลายน้อยเขาเหลียวไก่แล้วมันเป็นสีเขียวเบิด
ครับผมโอ้งามงามงามคักเลยเนาะ อืมเป็นแบบนี้เนาะแม่
พาไปให้เพิ่นเบิ่งก่อนเจ้าใส่มา
อืม เอาตัวเลือกมาเสิร์ฟคู่กันนี่เนาะเสื้อนี่เนาะ
เธอเพิ่นเอาเสื้อ เบิ่งเอาอีกลงเธอเพิ่นวะ
เสื้อเป็นตัวอย่างนะ
อันเด
เสื้อเสื้อเป็นตัวอย่างนะ
สีอันเหลืองนะสีเหลือง เจ้าอัน ที่พอพื้นเจ้าน่ะสีเหลืองก็พัดสีแดง
เออ
พัดสีเขียวเนาะสีเขียวเพราะว่าสีเขียวเนี่ยครับ
ยกตัวอย่างครับยกตัวอย่าง
เสื้อเข้าไปแล้วก็
ยกตัวอย่างว่าเป็นชุดแบบนี้
มัดด้วย ผ้าสีเขียวเนี่ย
อืม สมมติเนาะพี่น้องเนาะสมมติ
สมมติว่าเรามีลำสีเขียวแนวซับ
อืมขอบคุณครับ
เอาติดให้มันหมดเลย จะได้ให้บางทีเพื่อนจะว่า
โอ้นี่คือเข้าชุดนี่จะเป็นแบบนี้เนาะเข้าชุดเนี่ย
ครบชุด หรือสีมันเข้าได้ทั้ง สีอะไรนะสี เหลืองสี เขียวสี มันเข้าหลายชุดนะที่สี
บ่
นะน้ำสีน้ำเงินสี
อืม
อะไรเนาะ สีชมพูชมพีเพื่อนน่ะ
โอ้สีชมพูก็มี โอ
เอามัดดูบ่นี่
้
มัดเอว
ตัวนี้มัดแบบนี้บ่มี
มัดนี่ละ
เห็นไหม
บางทีก็ เขาเอาสบายสีขาวบางทีก็สีเขียวบางทีก็ สี เหลือง
มัดแบบนี้บ่
จ้า นางรำ
อืมเอาครับ มัดมาจากเป็นได้เลย อันนี้เนาะเมเนาะ
ได้แล้วนะ
เป็นอะไรเนาะเป็นตะบึงอยู่บ่เนาะ
เนี่ย
ถ่ายแล้วบ่
ถ่ายแล้วจะส่งให้เขาเลย
เออลืมอะไรท่ารำนะลืมหมดแล้ว <laughs> มีเอ้ย ลืมหมดแล้ว เป็นอะไรเนาะ ลืมหมดแล้วมีเอ้ยเพิ่งก็ละ
ไม่ลืมไม่ลืม
นานแล้วนะครับพี่น้องก็สวยงามดีนะครับ สำคัญที่สุดเนาะก็เป็นชุด
ชุดลำนี่เราหาเงิน
ผู้ไทยพื้นเมือง ครับผม ก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับ ทางคุณพี่วารีเนาะนะครับ
โนเซนเนาเออ
ครับผมจาก
ออสเตรียเวียนนา
ออสเตรียนะครับจากเวียนนาครับพี่น้องกรุงเวียนนาเนาะเราเคยแต่ได้ยินนะครับพี่น้อง
เวียนนา กรุงเวียนนาถูกต้องค่ะ
ก็ขออำนวยพรนะครับ
ขอให้ทุกคนนั่นแหละ
ให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ มีความสุขกายสุขใจมีความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะครับ เงินในนองทองไหลมาปัญหาอะไรนี้ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ลอตโต้แจ็คพอตนะครับ ทุกๆครั้งทุกๆงวดตลอดไปนะครับพี่น้องต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้นะครับ ถึงแม้ว่าความสวยงามที่เราจะเห็นนะครับเป็นชุดเสื้อผ้า แต่สิ่งที่งามอีกส่วนหนึ่งก็คือความมีน้ำจิตน้ำใจความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน นะครับ ต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ผมขอบคุณหลายๆนะครับ ผมสบายดีครับ จวดนะครับ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ของมนต์อมพรมซับครับ มี TP Coffee TP Coco ครับ แล้วก็ครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเซรั่มซีบังคอนพัทเบต้าโกแคนเนาะรวมไปถึงนะครับสบู่ฮันนี่โซฟนะครับ ฝากในว่ามกอ้อมใจของพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อในชุดโปรที่เป็นชุดโปรหม้อแปลงนะครับ พี่น้องนะครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นการให้แสงสว่างที่วังปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ พี่น้องหนึ่งกำลังใจหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งกำลังใจหนึ่งชุดหนึ่งโปรเอาที่พี่น้องสะดวกเอาที่พี่น้องสบายใจเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ฝากเด้อพี่น้องเด้อติดต่อกับทางทีมแอดมินได้เลยนะครับ 0927947526 0985655266 0632425644 0923924458 ครับพี่น้องเหมือนเก่าเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าแอดไลน์ TP Skin Official นะครับพี่น้องบรรยากาศยามแลงของมื้อนี้นะครับ พี่น้องนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณทางพี่น้อง FC หลายคนหลายท่านเนาะนะครับ ที่ได้ ไปเยี่ยมไปยามนะครับ ให้กำลังใจในช่องไทยบ้านนอกเด้อครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็ไปส่องไปจอบไปเบิ้งนะครับแล้วก็นะครับติดตามนะครับ ให้กำลังอกกำลังใจนะครับ ไม่ข้ามด่านด้วยนะครับ พี่น้องถือว่าเป็นกำลังจิตกำลังใจสำคัญอย่าง ทีเดียวเชียวเลยนะครับ พี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยพี่น้อง เรื่องฟ้านี่งามงามขนาดพี่น้องนะครับ ตอนยามแล้งมานะครับ ก็จะเหลือแค่กิ่งก้านนะครับ กับสาขาพี่น้อง แต่พอฝนตกมามีใบมีดอกด้วยโอ้ยสวยงามมากนะครับ พี่น้องเป็นรูปหัวใจนะครับ ก็ฝากหัวใจดวงใหญ่ๆนี้ไปหาพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านละกันเนาะพี่น้องเนาะธรรมชาติแห่งความสวยงามที่วังปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ หรือว่านะครับโคกหนองนาจำปาดงคืนนี้นะครับ มีแต่สันติสุขนะครับ พี่น้องมีแต่ความหักแพงมีแต่ความแบ่งปันนะครับคือห้องคิดถึงพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ เฟื่องฟ้าก็มากมายหลากหลายสีเนาะนะครับ เหมือนกับพี่น้อง FC นะครับ อยู่หลายที่อยู่หลายทาง อยู่เมืองนั่นบ้าง อยู่เมืองนี้บ้าง อยู่เมืองไทยเมืองนอกเมืองนาต่างประเทศทั่วโลก แนวใดก็แล้วแต่นะครับ ขอส่งกำลังอกกำลังใจไปหาพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะอำนวยอวยพรทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ มีความสุขกายสุขใจ มีความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ร่วมเป็นกำลังอกกำลังใจนะครับ ให้กับทางลุงช่างนะครับ กับคุณนายแปลงผักแล้วก็ทางครอบครัวตลอดไปนะครับ พี่น้องอย่าลืมผลิตภัณฑ์ของมนต์อมพรมซับทุกตัวเลยพี่น้องเด้อคิดฮอดคิดถึงนะครับ อยู่ดีมีแฮงแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านนะครับ ผมสบายดีครับ